สำนักสงฆ์ถ้ำเขาสามหน้าหมู่เก้าตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยพระอาจารย์อนุชาอนังคโนเจ้าสำนักสงฆ์ถ้ำเขาสามหน้าขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์และขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปริวาสกรรมบวชเนกขมปฏิบัติธรรมระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ สิบสาม พฤษภาคมขอปริวาส สิบหก พฤษภาคมขอมานัต สิบเก้า พฤษภาคมขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมขอเชิญพุทธศาสนิกชนท่านที่ดวงตกดวงอับดวงไม่ดีราศีไม่แจ่มใสเข้าร่วมพิธีสวดเสริมบารมีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไรให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไป ยี่สิบสอง พฤษภาคมออกอัพพานการเดินทางสะดวกสถานที่ดีสังฆกรรมดีร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจและขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภาพข้าวต้มเจ้าภาพน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอาจารย์อนุชาอนังคโน ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด สอง แปด ห้า พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สี่ แปด เจ็ด หก เจ็ด ชื่อบัญชีพระอนุชาบุญดีร่วมสั่งสมบุญทานบารมีร่วมงานปริวาสกรรมร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนณสำนักสงฆ์ถ้ำเขาสามหน้าในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่